สวัสดีครับสมาชิกลุงโด่งพาทัวร์ทุกท่านครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ สมาชิกนะครับที่ติดตาม ช่อง YouTube ของลุงโด่งพาทัวร์นะครับ ก็ เลขสูตรของลุงโด่งก็เข้านะครับให้แปดสามห้าออกห้าสามแปดนะครับ ให้หกหางทั้งหมด ก็ถูกหางที่ที่สองนะครับเป็นหางที่สองที่ถูกนะครับงวดนี้ ก็ ถ้า ใครได้ติดตามนะครับก็คงจะ ได้ถูกกันนะครับแต่ก็มีคอมคอมเมนต์จาก แฟนคลับของลุงโด่งนะครับก็บอกว่าบางคนบอกว่าไม่ได้ซื้อมั่งนะครับก็บางคนก็เลือก หกหางเลือกตัวที่ไม่ถูกไปแทงนะ เลือกตัวชอบไปแทงไม่ได้แทงทั้งหมดก็ไม่ถูกนะบางคนก็ถูกนะครับก็แล้วแต่ดวงวาสนานะครับนะ ซึ่งวันนี้ ลุงโด่งใช้ background เป็นเป็นภาพยันต์นะเป็นยันที่ลุงโด่งเขียนนะครับแผ่นนี้นะ เขียนนะ แผ่นนี้เป็น ยัน พุทธคุณทางด้าน การเงินการงานโชคลาภนะครับ นะ ก็รวมอยู่ในครบหมดเลยนะครับยันแผ่นนี้เป็นยันของ อาจารย์ลุงโด่งเองนะเพราะว่านะมี อักขระของพระอาจารย์ อาจารย์ชัยพรนะครับพระอาจารย์ชัยพรตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ นี่คือพระครูสังฆรักษ์ชัยพรนะครับแล้วก็ที่เป็นลายเซ็นของท่านนะไปหาท่านที่ที่วัดมานะส่วนตรงนี้เป็นยันของพระอาจารย์จักรวาลนะครับก็เป็นพระอาจารย์ของผมอีก ท่านหนึ่งนะครับอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะ เป็นยันของพระอาจารย์บัววัดเขาโป่งสะเก็ดจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็เป็นพระอาจารย์ที่ ตัว กับผมเองนะเคารพศรัทธาท่านนะไปหาท่านบ่อยนะครับ นะส่วนตรงที่อื่นๆนั่นเป็นที่ผมเขียนทั้งหมดนี้นะครับ นะวันนี้ถือโอกาสโฆษณายันสักหน่อยนะครับก่อนที่จะเข้าสู่การคำนวณเลขสูตร ของลุงโด่งนะครับในงวดต่อไปนะครับอ้าวยกออกนะครับ อ่าทีนี้มาดูนะ มาดูการคำนวณอ่า วันนี้ลุงโด่งจะคำนวณ เลขสูตร ย้อนหลังให้ สักสองงวดก็แล้วกันนะครับเอาเริ่มจากงวดของวันที่ อ่า เราจะคำนวณงวดของวันที่ สิบ สิบหกใช่ไหมครับงวดวันที่สิบหกกุมภาเราก็ต้องเอางวดวันที่หนึ่งกุมภามา งวดที่แล้วมามามาคำนวณในงวดถัดไปนะครับนะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เริ่มจากเอา งวดนั้นออกเก้าหนึ่งสอง สามศูนย์เจ็ดนะครับก็เอาสามศูนย์เจ็ดมาตั้งนะครับจากนั้นก็ บวกด้วยสองนะในทุกหลักเลยก็จะได้ห้าสองเก้า ได้หางที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับแค่นี้เองนะครับง่ายๆแล้วก็ เอาห้าสองเก้ามาตั้งตรงนี้สองจุดเลยเพื่อหาหางที่สองหางที่สามนะครับก็จะได้เป็น ห้าสามเก้านะครับ บวกหนึ่งในหลักสิบนะครับตรงนี้จากห้าสองเก้าเป็นห้าสามเก้า หลักสิบเช่นเดิมนะครับลบตอนนี้ห้าสองเก้าลบหลักสิบหนึ่งนะครับเหลือห้าหนึ่งเก้านะครับ ส่วนหางที่ห้าหกที่สี่ห้าหกนะครับก็เอา หนึ่งนะหนึ่งมาบวกทุกหลักเลยนะครับเอาหางที่หนึ่งหางที่สองหางที่สามเนี่ยมาบวกหนึ่งทุกหลักก็จะได้หกสามศูนย์ หกสี่ศูนย์ หกสองศูนย์นะครับ ผลที่ออกมานะครับออกสี่สองสี่ หกศูนย์สามนะครับเข้าไหมครับเข้านะครับเข้าโต๊ดเหมือนเดิมนะครับหกสามศูนย์ในหางที่สี่ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เอาหกศูนย์สามมาคำนวณหางวดต่อไปนะครับเป็นงวด ที่จะออกในวันที่หนึ่งมีอ่า หนึ่งมีนานะครับถูกต้องครับหกศูนย์สามตั้งบวกด้วยสองทุกหลักนะครับจะเป็นแปดสองห้าแล้วก็เอาแปดสองห้ามาตั้ง ลบหลักสิบบวกหลักสิบหนึ่งนะครับเป็น บวกด้วยหนึ่งเป็นแปดสามห้าลบในหลักสิบด้วยหนึ่งนะครับ แปดสองห้าเป็นแปดหนึ่งห้านะครับจากนั้นหาหางที่ สี่ห้าหกนะครับบวกด้วยหนึ่งทุกหลักก็จะได้เก้าสามหก เก้าสี่หก เก้าสองหกนะครับนะ หวยที่ออกมานะครับแปดสามห้านะครับอยู่นี่มาอยู่ข้างหน้าเนี่ยอยู่ข้างหน้าเลยนะห้าสามแปดนะตัวเดิมเลยนะครับกลับไปกลับมาอยู่นี่นะครับเข้าไหมครับก็เข้าแปดสามห้าเข้าโต๊ดนะครับก็ยินดีกับทุกท่านนะครับที่ โชคดีในงวดนี้นะครับ ต่อไปงวดต่อไปนะครับมาดูกันเลยนะงวดวันที่สิบหกมีนานะที่จะถึงนี้นะครับสิบหกมีนาเนี่ยจะออกอะไรนะครับก็เอางวดนี้มาคำนวณนะครับ ห้าสามแปดมาคำนวณ เหมือนเดิมนะครับไม่ทำให้ดูแล้วนะครับเหมือนเดิมก็จะได้ เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ แล้วก็แปดหกหนึ่ง แปดเจ็ดหนึ่ง แปดห้าหนึ่งนะครับ นะนี่คือเลขที่จะไปเล่นในงวด วันที่สิบหกมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะมา ทุกท่านด้วยนะครับ ลุงโด่ง ได้ จัดพระป่าอีกแล้วนะครับจัดพระป่าไป สร้างพระ องค์ปฐมนะเดี๋ยวจะลงรูปต่อจากจากตรงนี้นะลง ลงในคลิปให้ให้ดูว่าเลขที่บัญชีของของวัดเป็นเลขที่อะไรนะครับใครมีจิตศรัทธานะครับก็ โอนเข้าบัญชีวัดเลยนะครับแล้วก็แจ้งสลิปมาทางผมด้วยนะครับที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ เก้า สาม สี่ หก เจ็ด หก เจ็ด นะครับหรือแอดไลน์มาที่โด่งเจ็ด ห้า เจ็ด เก้า สอง แปด สาม นะครับนะเลขบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์วัดป่าปลัดพัฒนานะครับ สี่ สอง ห้า ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เก้า นะครับ สวัสดีครับโชคดีทุกท่านครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์นะครับ สร้างสมเด็จพระองค์ปฐมบรมศาสดาศรีพระพลาชัย ที่วัดป่าปลัดพัฒนาอำเภอพระพลาชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หมายเลขบัญชีของวัดป่านะครับไทยพาณิชย์ สี่ สอง ห้า ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เก้า กรุงธนาคารกรุงเทพ เจ็ด สี่ หก ศูนย์ สาม แปด ห้า ห้า ศูนย์ แปด นะครับบัญชีวัดป่าปลัดพัฒนานะครับขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมบุญด้วยกันนะครับ